จ้าจ้าอันเพิ่นค่าจับเวลาโทร 3อยู่
คือว่าไปล่ะ
อืม
ครับผมมาถึงสูงครับ
ขึ้นนิ่มขึ้นงามแต่หน้าบอน
เปลี่ยนเลยเจ้าหูบ่ไผล่างปล่อยได้ล่ะ ล่าง เอ้ยขึ้นสูงครับ ระบบล่างไอ้วัน ล่างดี
ระบบล่างระบบเผาดี มากๆ
หัวไฟเริ่มแง้มเริ่มเปิด
หัวไฟเปิดแล้ว
เริ่มภาพ วันติดป่วยไป
โอ้ยโหเนี่ยโอ้ย
สูง
เบาโลดเบาโลดน้องปล่อยนี่ อ่างเย่
หางดี ราคาใดล่ะ
ตายตายตาย
หางขาดแล้ว
ยาจี้ไว้ได้ยะ เห็นยัง
ได้เนี่ยอยู่เนี่ย
โอ้เสียดายหลาย
โอ้ยไฟไหม้หางขาดเอาซื่อแม่ปวดยินนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
300บ่ฮอดเพิ่มเลย
บ่เช้าเนี่ยบ่หันบ่เห็นเลย
นี่หางกระแซงกันลงมานี่ หางด้านขวา